เกิดอะไรขึ้นกับท่าอากาศยานสุวรรณภูมิวันนี้เป็นคำถามที่หลายคนให้ความสนใจตลอดทั้งวันนะคะแล้วก็มีคำถามรัวๆยิงไปที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะว่าหละหลวมหรือเปล่าปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ไง เป็นหนุ่มเมายาคนหนึ่งนะคะขี่รถจักรยานยนต์พุ่งเข้าไปบริเวณชั้นในของสนามบินนะคะเป็นหนุ่มคลั่งเมายาควงขวานถือปืนบุกเข้าไปกะจะปล้นเครื่องบินคำถามเกิดขึ้นค่ะว่านี่หละหลวมหรือเปล่าทำไมถึงปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้แม้ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะออกมาพูดแล้วนะคะว่าเรื่องของระบบการรักษาความปลอดภัยได้มาตรฐานไม่หละหลวมแต่ว่าเรามีคลิปวงจรปิดค่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันนะคะว่ายุทธวิธีแล้วก็แผนเผชิญเหตุเป็นไปตามหลักสากลหรือไม่นะคะ ดูภาพพร้อมกันค่ะชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอด ก่อนถึงประตูทางเข้า control post สามด้านขาเข้านะคะตรงนี้ชัดเจนเป็นพื้นที่หวงห้ามสูงสุดขีดเส้นใต้ค่ะของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวะนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่จุดตรวจรักษาความปลอดภัยเรียกให้จอดค่ะ แล้วก็เข้าไปพูดคุยกับชายในคลิปเพื่อแจ้งว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เข้าไม่ได้เข้ามาในโซนนี้ไม่ได้แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่มีรถกระบะจอดอยู่บริเวณประตูทางเข้าเพื่อที่จะรอเข้าไปข้างในแล้วประตูนั้นเปิดอ้าอยู่จังหวะนั้นเนี่ยนะคะผู้ก่อเหตุที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยฝ่าเจ้าหน้าที่เข้ามาทันทีค่ะฝ่าด่านเข้ามาเลยพร้อมกับชักปืนออกมาข่มขู่แล้วบิดแบบสุดแรงเร่งเข้าไปในพื้นที่ด้านใน คลิปคลิปนี้ถูกตั้งข้อสังเกตแล้วก็มีคำถามมากๆนะคะประตูทางเข้า control post สามเป็นด่านแรกในการตรวจค้นแล้วก็สกัดกั้นคนร้ายทำไมนะทำไมเจ้าหน้าที่ถึงปล่อยให้คนร้ายเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาได้ทั้งๆที่ที่ด่านเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ยืนอยู่หลายคนนะคะกลับพากันวิ่งหลบพอเจอปืนก็วิ่งหลบกันค่ะหากเลื่อนปิดประตูทางเข้าคนร้ายก็ไม่สามารถเข้ามาด้านในได้แล้ว เมื่อเข้าไปถึงภายในเขตการบินซึ่งเป็นพื้นที่หวงห้ามสูงสุดเนี่ยนะคะหนุ่มคลั่งรายนี้ มือถือขวานค่ะควงขวานค่ะมือซ้ายถือปืนไล่ทำร้ายเจ้าหน้าที่ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะล้อมจับกันแบบชุลมุนวุ่นวายไปหมดถ้าดูภาพตามนี้จะเข้าใจเลยนะคะ คำถามคือนี่เป็นไปตามหลักยุทธวิธีของมาตรการการรักษาความปลอดภัยหรือเปล่า เราไม่ขอฟันธงนะคะแต่ให้ดูคลิปที่เกิดขึ้นมันน่าจะอธิบายเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นได้ดีก่อนที่หนุ่มคลั่งจะวิ่งหนีการจับกุมขึ้นบันไดท่าเทียบเครื่องบินจุดที่สามารถเชื่อมต่อกับอาคารผู้โดยสารได้แล้วทุบกระจกประตูจนแตกนะคะ ท้ายที่สุดเนี่ยหนุ่มรายนี้โดนรวบไปได้ค่ะทราบชื่อต่อมาก็คือนายวัชระคำบุตรอายุสามสิบสี่ปีเป็นชาวอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยนะคะเจ้าหน้าที่นั้นยึดของกลางเป็นปืนปลอม ปืนปลอมนะคะหนึ่งกระบอกเป็นขวานด้ามเหล็กเป็นกรรไกรปลายแหลมอีกหนึ่งอันมียาบ้าอีกหนึ่งเม็ดในระหว่างที่ถูกจับกุมหนุ่มคนนี้มีอาการเมายาเสพติดอย่างเห็นได้ชัดเหตุการณ์นี้มีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสี่นายนะคะขณะที่ประตูกระจกตรงช่องทางเข้าเทียบเครื่องบินแตกเสียหายจำนวนสองบาน ข้อมูลของตำรวจพบว่าผู้ต้องหาคนนี้อาชีพคือพนักงานคลังสินค้าแห่งหนึ่งที่ย่านอำเภอบางเสาธงค่ะ หลังจากเลิกงานออกกะเช้าแล้วเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาเรื่อยค่ะขี่ออกมาจากคลังสินค้ากลับไปที่ห้องพักในเคหะเมืองใหม่บางพลีแต่ว่าเขาเกิดอาการประสาทหลอนค่ะอ้างว่ามีคนเนี่ยมาบอกเขา บอกให้เขาไปปล้นเครื่องบินค่ะ ได้ยินดังนั้นเขาจึงคว้าอาวุธแล้วก็บิดมอเตอร์ไซค์มาที่สนามบินทันทีพอมาถึงประตูทางเข้าเป็นจังหวะที่รถที่กำลังเข้าพื้นที่เนี่ยเขาจอดคาอยู่เขาก็เลยเร่งเครื่องแซงซ้ายเข้าไปจนกระทั่งถูกจับกุมตัวได้สำเร็จหลังจากที่ใช้อาวุธทุบกระจกก็โดนรวบตัวได้ แน่นอนนะคะว่าประเด็นที่เกิดขึ้นนี้ทำให้ผู้อำนวยการสนามบินสุวรรณภูมิ ต้องนัดสื่อแล้วค่ะตั้งโต๊ะแถลงข่าวด่วนเลยนะคะชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ โดยยืนยันนะคะว่าเหตุการณ์ดังกล่าวอยู่ในสายตาของศูนย์ตลอดเวลาแล้วสามารถระงับเหตุได้ภายในสิบนาทีและบอกว่าการระงับเหตุนั้นไม่ได้ช้าซึ่งการดำเนินการควบคุมสถานการณ์ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่และผู้โดยสารสูงสุดเพราะนี่เป็นเหตุการณ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้แต่ย้ำว่ามีแผนเผชิญเหตุอยู่แล้ว ทางผู้อำนวยการสนามบินสุวรรณภูมิยังคงยืนยันนะคะว่าสนามบินสุวรรณภูมินั้นมีมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยเป็นสากลครบถ้วนตามหลักปฏิบัติซึ่งไม่ได้คิดเองเพราะทั้งหมดต้องผ่านการตรวจสอบขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือ ไอ เค โอ ไปฟังเสียงของผู้อำนวยการสนามบินสุวรรณภูมิกันค่ะ
เข้าชาร์จต้องมั่นใจนะครับว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนต้องปลอดภัย เพราะเราไม่สามารถปล่อยให้ผู้บุกรุกนั้นตีกระจกอีกบานหนึ่งเข้าไปเขตชั้นในของ อาคารผู้โดยสารได้ นั่นคือเหตุผลถึงการต้องยุติ แล้วก็จับกุมผู้บุกรุกตรงบริเวณนั้น สุดท้ายต้องกราบเรียนอย่างนี้นะครับ การปฏิบัติทั้งหมดเนี่ย ของเจ้าพนักงานทั้งหมดเนี่ยเราคำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิต ของผู้ที่ผู้โดยสารที่ใช้บริการอยู่ในพื้นที่สนามบินสุวรรณภูมิรวมถึงความปลอดภัยในชีวิตของตัวเจ้าหน้าที่ทุกนาย เพราะฉะนั้นขั้นตอนการปฏิบัติ ของเจ้าหน้าที่นั้นเป็นเป็นตามขั้นตอนตาม เอส โอ พี ที่เรากำหนดเอาไว้
ผอ.ของสนามบินสุวรรณภูมิมั่นใจนะคะว่าเหตุการณ์นี้ไม่กระทบกับความเชื่อมั่นแน่ๆเพราะว่าหลังจากที่เราผ่อนคลายเรื่องของ Test and Go ไปนะคะเพิ่งที่จะเปิดประเทศไปเดี๋ยวหลังจากนี้จะพิจารณาเรื่องของการเพิ่มอาวุธคู่กายให้กับเจ้าหน้าที่ค่ะโดยเฉพาะเรื่องของปืนไฟฟ้าตอนนี้หลายสนามบินทั่วโลกเริ่มกลับมาใช้แล้วนะคะแล้วก็อาจจะเพิ่มประตูเข้าออกพื้นที่หวงห้ามคล้ายๆกับการติดตั้งที่สถานทูตด้วยนะคะตำรวจล่าสุดแจ้งเจ็ดข้อหากับนายวัชระนะคะแล้วก็ล่าสุดตามข้อมูลเนี่ยเมื่อไปตรวจสอบเบื้องต้นผู้ต้องหาเนี่ยมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วนะคะเคยโดนจับคดียาเสพติดมาแล้วถึงสองคดีค่ะ